สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมาต่อนะครับ หลังจากที่เราสืบค้นหาข้อมูลแล้วเป็นไงกันบ้างนะครับนักเรียนทำได้ไหมเอ่ยนะครับ โดยเราใช้ WordPad ในการค้นหาข้อมูล การแทรกภาพนะครับมาสเตอร์ก็ได้สอนในชั่วโมงไปแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะจบการค้นหาข้อมูลนะครับ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ก็คือวิธีการ ใช้ โปรแกรม Paint หรือโปรแกรมประยุกต์โปรแกรม Paint นั่นเอง คือโปรแกรมวาดภาพนะครับ เราจะใช้ อย่างไรมีวิธีการอย่างไร สิ่งหนึ่งเลยนักเรียนได้เรียนขั้นพื้นฐานจากป .2 แล้วนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะต่อยอดนะครับ โดยการให้นักเรียนลองใช้โปรแกรม Paint โดยการคัดลอกรูปภาพนะครับ เราจะทำยังไงดูนะฮะ วันนี้ดูตัวอย่างนะครับมาสเตอร์จะให้วาดผลไม้นะครับจำนวน10 ภาพนะครับ ซ้ำกันได้ 2 ครั้ง 2 ผลไม้ เช่น วาดส้มนักเรียนสามารถ Copy ส้มได้ 1 ภาพ วาดองุ่นนักเรียนสามารถ Copy องุ่นได้ 1 ภาพ เรามาดูกันนะครับที่รักหนึ่งเลยเข้าไปที่โปรแกรม Paint เลย นะฮะ เรามาต่อกันเลยนะครับ ไปยังไงเอ่ย บางคนจำไม่ได้ Start All Program Accessory แล้วก็อะไรครับ Paint ตรงนี้ต้องเป็น 100 นะครับ ดึงหน้าจอให้เข้าที่นะฮะ อ่ะ วันนี้มันจะวาดส้ม วาดส้มนะ ดูตัวอย่าง อ่ะ อันนี้หมุนนะครับ หมุนเอาใช้ rotate ในการหมุน ปุ๊บ อ่ะ มาดูเรื่อยๆ นี่ใบ ครับ ใช้ shape ในการวาด คราวนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการคัดลอก เราต้องวาดมาสเตอร์บอกว่าเราต้องวาดภาพอย่างน้อย 10 ภาพใช่ไหม มันน่าจะใช้เวลานาน แล้วภาพหนึ่งผลไม้อันหนึ่งซ้ำได้แค่ 2 อัน สิ่งแรกเลยให้ใช้คำว่า select ในการคัดลอกภาพ เพื่อที่จะได้ไม่ซ้ำกัน คัดลอกภาพปุ๊บ เลือกคำว่า copy เสร็จแล้วเลือกวาง นักเรียนเห็นอะไรไหมครับ ส้มเกิดมาอีกหนึ่งผล ใช่ไหม คราวนี้นักเรียนเห็นไหมว่าปัญหามันอยู่ที่ อ้าวมาสเตอร์ครับทำไมส้มเวลาวางปุ๊บ ไม่เห็นส้มอีกใบเลย มันมีพื้นหลังขาวๆ เราจะทำยังไงครับ ดูนะฮะ เราจะทำไง ให้เราเลือกไปที่ invert selection เอ้ย transparent selection เห็นไหมฮะ คราวนี้ส้มมันสามารถซ้อนกันได้ และทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหม ได้ เห็นไหมฮะ เรามาดูวิธี2นะครับ แอปเปิลอีกหนึ่งลูกแล้วกัน เราจะคัดลอกมา เนื้อที่ไม่พอแน่ๆเลย มาสเตอร์คิดว่าขอเป็น สอง ผลไม้ทั้งหมด6ผลแล้วกัน ซ้ำได้แค่2ผลนะครับ มาดูต่อ ใช้เชฟนะครับเป็นตัวกำหนดในการวาด หมุนไป rotate เสร็จแล้วทำไงต่อครับใส่ใบ ใส่ใบเลยนะ โอเค เสร็จแล้วไปที่ selection เรียกกันว่า transparent selection นะครับ กดปุ๊บครอบเลยกดเมาส์ชี้ค้างไว้เลือก copy เลือกเพจ แอปเปิลอีกผลก็มาแล้ว มีผลเล็กผลใหญ่ เรามาดูกันนะครับวันนี้จะสอนวิธีการคัดลอกภาพนะครับเพื่อที่เราจะได้ประหยัดเวลาในการวาดนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนี่มาวาดมาสเตอร์วาดให้ดู2กี่ลูกแล้วเท่ากับเรามี4ลูกนะตอนนี้เราต้องวาดเพิ่มอีกกี่ลูก อีก2ผลอีกผลหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ทำการคัดลอก วางไว้อีกผลหนึ่ง นะครับ แล้วถ้าเราจะเคลื่อนย้ายอะไรก็เราก็จะใช้คำว่า select นะครับ ในการเคลื่อนย้ายเห็นไหม โอเคครับมาสเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับนักเรียนป .3 คือเรื่องใหม่นะเราใช้โปรแกรม Paint แล้วนะฝึกใช้โปรแกรม Paint นะครับโอเคสวัสดีครับแล้วส่งงานในอัลบั้มนะครับถ่ายรูปส่งพร้อม